JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านสวนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะทุกท่าน ท่านใดชื่นชอบบ้านสวนสไตล์ธรรมชาตินะคะ ต้องแปลงนี้เลยค่ะ มีสระน้ำด้วยนะคะ เลี้ยงปลาได้ใส่น้ำผุเข้าไปได้นะคะ พื้นที่ขนาด 362 ตารางวาค่ะทุกท่านอยู่บ้านค่ายเข้าเมืองระยอง 8 กิโลเมตรนะคะ บ้านสวนหลังนี้ค่ะ 3 ห้องนอนค่ะ มีห้องน้ำ มีห้องโถงขนาดใหญ่ด้วย มีพื้นที่กว้างๆเลยนะคะ 362 ตารางวาค่ะ มีสนามหญ้านะคะ มีสระน้ำ มีโรงจอดรถขนาดใหญ่ มีโรงเอนกประสงค์ มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมกลางแจ้ง มีศาลาไว้นั่งเล่นนะคะ ประตูรั้วเป็นแบบรีโมทค่ะ ทางด้านเจ้าของนะคะยังแถมปั๊มน้ำเครื่องซักผ้าและแอร์ให้ด้วยนะคะ รวมๆแล้วพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ ราคาจากเจ้าของนะคะ แปลงนี้ราคา 4,800,000 บาท ต่อรองกันได้ค่ะ และยังมีบริการดำเนินการช่วยยื่นเอกสารให้ฟรีด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดชมค่ะ ติดต่อสายตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้ากันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของตัวท่าน แอดมินเองก็เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ